เดี๋ยวนะ นี่มันโปรเจกต์อะไรนี่ ขอเข้าไปดูหน่อยสัก ผมจำได้ละ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมา <gasps> นั่งดูคลิปเก่าๆตัวเองแล้วจะดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ผมมีความรู้สึกว่าจะได้ cringe ไปในไม่ช้านี้นะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยป่าวะที่ผมพากย์เนี่ย ไอ คู่เกย์แกตเตอร์กับแซนเนี่ย มีพาเพลัสด้วย อ๋อ นะฮะ โอเค เรามาดูกันนะฮะ
เซนช่วยทำอะไรให้หน่อยสิ
เอียงวะ
เอานี่ไปเขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น
โอ้ คือพอภาคจบนี่เมื่อก่อนนี่ผมคือภาคจบบทนี่คือผมจะไปรูปอื่นแล้วไม่มีการแบบเว้นไว้สัก 2-3 วิอะ
สิ
ดู
เอียงวะ
เอานี่
นี่เอียงนะแซนเอียงนะเสร็จมันก็ปุ๊บไปภาคต่อไปเลยโคตรไวนะฮะ
เอานี่ไปเขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะแล้วก็อย่าลืมล่ะ
What the heck?
เพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์
WD Gator Backflip
คือตอนนั้นเพ <laughs> มันจะเน้นเอาฮาอย่างเดียว
Flips อะไรของมันเวะกรุกแกกรุกแกก
วาดอะไร
โอ้ตรงนี้ไม่ได้ขอบด้วยฮะ
กรุกแกกรุกแกก
เสียงเอฟเฟกต์กำลังมาก
กรุกแกกรุกแกก
วาดอะไรอยู่เหรอ
เดี๋ยว
โอ้โหกูนี่ตาดำเลย
กูนี่ตาดำเลย
พี่
กูนี่เซ็กซี่ซะเหลือเกิน
กูนี่กูนี่กูนี่นะฮะ
แสนมึงจะหยุดไหม โอเคไม่หยุดกูก็ตายสิครับ
เสียงไมค์นี่แบบเขาเรียกว่ามีการช็อตเกิดขึ้นนะฮะ
ไม่หยุดกูก็ตายสิครับ
สวัสดีจ้าพ่อทำอะไรอยู่นะ
งานเงินลูกแซนได้เวลากินยาแล้วบลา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  I'm stuck on my thing
สายเบิร์น
สายเบิร์น เสียงเอฟเฟกต์แม่งโอ้สุดยอดอลังการมากฮะผมไม่รู้ว่าผมไปหาเอฟเฟกต์นี้จากไหนเนี่ยโอ้สุดยอดมากเลยอะแบบ คือหาโหลดไม่ได้แน่นอนอะมันเป็นเสียงเอฟเฟกต์ที่แบบว่าสุดยอด ultra epic นะฮะ2015เลยนะเดี๋ยวนะมันกูหลงปี
I'm stuck on my thing เสียงเหี้ยอะไรวะนี่
คมแคมคมแคมเสียงเอฟเฟกต์โคตรอลังการเลยยิโด
แซนเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มัน
โคตรอลังการเลยยิโด
เยดโดทีจบเลยเสียงเงียบเลยนะฮะเออสุดยอดสุดยอด
แซนเกิด
มันน่าจะขอบเนาะทำไมตอนนั้นผมไม่ค่อยชอบขอบว่าแบบคือคนไม่รู้หมดแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
แซนเกิดอะไรขึ้นน่ะเฮ้ยบุหรี่ของฉันอยู่ไหนวะ
What the fuck is this shit, man?
ตรงนี้ what the fuck is this shit man you gotta be kidding
Fuck this shit, man. You gotta be kidding me. Oh shit. Сука блядь, иди нахуй.
เสียงไมค์ช็อตก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยสุดยอดเลยสุดยอด
แซนขอดูมือหน่อยสิ
ความเกย์
เจ้าเพลัสมานี่สิ มือเล็กจัง What are you guys doing to me? แซนอะไรติดมือน่ะ
ทำไมเสียงแกตเตอร์ดูแปลกๆวะ
คงไม่หลอกดูมือเหมือนคราวที่แล้ว
อันนี้คือตอนนั้นใช้ reverb ได้เฮี้ยมาก
คงไม่หลอกดูมือเหมือนคราวที่แล้วใช่ไหมคงไม่หลอก
โอ้ย
คราวที่แล้วใช่ไหมก็ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรหรอกก็มือฉันไง
เสียงแกตเตอร์กับแซนคล้ายกันมากเลย
ก็มือฉันไง กูมีความรู้สึกว่าคืนนี้จะขี้ข้อง
เฮ้ยกูมีความรู้สึกว่าคืนนี้จะขี้ข้อง
รู้สึกว่าคื นี้จะขี้ข้องโอ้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 
คือตอนนั้นไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เลยนะแบบพวกเอฟเฟกต์บาบาอะไร อย่างเช่นอันนี้ แบบเสียงมันควรจะเป็นขวดน้ำขยับใช่ไหมผมก็ไม่ได้ใส่อะไรบาบาฮะ ไอตอนนี้ด้วยผมก็ควรจะใส่เป็นแบบ เขาเรียกว่าเสียงเขียนกระดาษนะไม่ใช่กูแกะกูแกะแกะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรฮะ มันเป็นงานเก่าอะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
เกือบไปแล้วนั่นน่ะ
ไม่ช็อตมัน นี่ขนาดลดเสียงเอฟเฟกต์ระเบิดมาแล้วเนี่ยเสียงไม่โคตรดัง
ฉันว่ามันไม่เกือบนะแต่แม่งใช่เลยล่ะ ไอชิบหาย
ไปชิบหาย <laughs> นะฮะโอ้ เดี๋ยวนะเอ๊ะมันมีด้านหลังเด้อ โอ้ what the fuck เดี๋ยวนะโปรเจกต์พวกนี้มีอันนี้ด้วย อันนี้ผมเคยพากไว้นานแล้วแต่ว่าไม่ได้เอาลง เอ้ย ไม่อยากดูยังไงไม่รู้เว้ย <laughs> แต่ก็ต้องดู
เฮ้ยใจเย็นนะ
<laughs> กูก็ไม่ช็อต
เฮ้ยใจเย็นนะเด็กน้อยมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วล่ะ
ใจเย็นเด็กน้อยใจเย็นใจเย็น
มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
เสียงแซนนี่แบบเขาเรียกว่าหนุ่มมากเลยนะฮะแบบไม่บูบูบูบอมเนี่ย
ฉันชัวร์เลยล่ะ ฉะนั้นร้องไห้ไปเลยนะเด็กน้อย
เหมือนแบบ ภาคกลางสายฝนอะ
ร้องไห้ไปเลยนะเด็กน้อย ฉันรักษาสัญญานั้นอยู่
แบบสัญญาฉันจะรักษาสัญญานั้นอยู่นะแบบมัน
นั้นอยู่
ผึบเข้ามา ผึบเนี่ยเห็นไหมผึบ
อ๋อน่ะฉันรู้นะว่านายยิ้มอยู่นะ อยู่นะ
ฉันไม่ได้ยิ้มซะหน่อย
เฮ้ยแต่เสียงไฟฟ้าที่ใช้ได้เลยเนี่ย
มันทำอย่างมันวะ เข้าใจแล้วนิดหน่อยก็ได้แต่นายห้ามเล่นคำนะ
ห้ามเล่นคำห้ามเล่นคำ
พูดอะไรเกี่ยวกับสุนัขนะ ถ้าเกิดมันกัดฉันนะว่าฉันไม่คง
นี่นะฮะคุณจะได้ยินเสียงกึกๆนะฮะก่อนที่จะเริ่มบทใหม่มันคือเสียงกดคีย์บอร์ดเว้ยคือกดอันเนี้ย Control กับ R พร้อมกันมันจะเป็นการ record นะ
ถ้าเกิด
เนี่ยกึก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 เนี่ยนะฮะ
มัน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสิ่งที่ผมต้องทำเพื่อตัดออกไปก็คือลากมันแบบนี้ฮะ แฮ มันก็หายไปแต่ผมเป็นงานเก่าที่ผมไม่ได้ลงก็ปล่อยมันไว้งั้นแหละฮะโอเค
ถ้าเกิดมันกัดฉันนะว่าฉันไม่โครงกระดูกแล้วหมาก็ชอบโครงกระดูกด้วยถ้างั้น โอ้พระเจ้าแซนมันกัดนายหรือเปล่า
ปะไพรัสฉันโอเคนะแต่ฉันคิดว่ามันมีบางอย่างนะ
อะไรหรอพี่ชาย
เสียงไมค์ช็อตนี่แบบเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์มาก
อะไรหรอพี่ชาย
อะไรเหรอพี่ชาย
What
มานี่สิ
What
ฉันขอโทษนะที่นายมีวันแย่ๆนะแต่ก็ขอบคุณนะ ที่นายยังทนได้นะ นายนี่มันโคตรเจ๋งเลย
อ้าวแซน ฉันคิดว่าวันนี้มันคงไม่ได้แย่ขนาดนั้นใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเสียงตรงนี้ <laughs> Cringes baby
ก็ดีนี่
ฉันรู้นะ
ฉันรู้เนี่ยฉันรู้นะเอาตรงนี้ what the fuck
โย่
แซนหยุดโทรหาฉันได้แล้ว
อ๋อมันอยู่ด้านล่างผมก็ว่า
โย่
แซนหยุดโทรหาฉันได้แล้วฉันกำลังทำ puzzle อยู่นะ
ฉันเจอมนุษย์แล้วล่ะ
ว่าไงนะนายพูดจริงเหรอที่ไหน
พวกเขาอยู่นี่เหรอถ้าเกิดนายอยากจะจับพวกเขานายก็ต้องรีบมาล่ะ
Got it.
Got it, got it. Oh my god.
Got it. นายที่สุด
นายที่สุด
นาย
แซม แซมแซม แซน
แซน ไหนล่ะมนุษย์ พวกเขาจับตัวนายไปเหรอ
แซน แซน พวกเขาอยู่ไหน
อือฮึขอโทษนะ คุณคือมนุษย์เหรอ
แน่นอน ทำไมจะไม่ล่ะ
อันได้ดูนี่สิ ฉันจับมนุษย์ได้แล้วนะ เธอภูมิใจในตัวฉันหรือเปล่า
โย่
ฉันสัญญานะว่าฉันจะฆ่านายนะแซน
ทำไมเสียงอันดายมันแบบเขาเรียกว่าแค้นมาก ฉันสัญญาว่าฉันจะฆ่านายนะแซน
Who the fuck is San?
นี่เฟก
อันนี้โน้ตรู้เสียงเรียกสมัยก่อนกันฮะ
นี่เฟก
นี่เฟกกับนี่อะไรนี่เฟก
นี่เฟก นี่เฟก เธอไม่มีอะไรดีๆทำมั้ยหรอหืม
ผมตั้งไว้ดีๆก่อน นี่คือไม่ได้ขอบอะไรนะเหมือนพากไว้แล้วก็จะมาตัดต่อทีหลังแต่ก็ดองไว้โปรเจกต์นี้มันเดือนไหนนะเดือนเมษาป่ะโอ้โหผมพากไว้ตั้งแต่เดือนนั้นเลยเหรอวะแม่ง what โคตรยาว โอเคฮะ
นี่เฟก เธอไม่มีอะไรดีๆทำมั้ยหรอหืม <laughs> จริงสิเฟก เธอกำลังจะได้ขึ้นในบนพื้นโลกแล้วนี่นา เธอน่าจะเตรียมตัวหน่อยนะ เธอกำลังจะได้กลับบ้านแล้วนี่ ฉันน่ะไม่เป็นไร
มันเป็นงานภาพที่แบบเขาเรียกว่าสดมากๆนะฮะแบบสดแบบไม่ได้ทำหายเลย
หลังจากเธอไปถึงพื้นโลกแล้วล่ะก็ ฉันก็คงจะกลับไปเป็นดอกไม้อีกครั้งหนึ่งอะนะ
ครั้งหนึ่งอะนะ เฟกเฟกเฟก
ฮะ
ผมว่าเสียงหัวเราะนี่แบบเหมือนไม่มีแรง
ขอบคุณนะ ฟริก ทำไมเธอถึงกลับมาล่ะ เธออยากได้อะไร
นะฮะ <laughs> นี่คือคลิปเก่าของผมที่ผมพากไว้เหรอ ไม่อยากจะเชื่อมันคืองานตัวเองอะเอาจริง
วาดอะไรอยู่เหรอ
เดี๋ยว
ก็นะฮะนั่นแหละคือคลิป <laughs> เก่าของผมที่ผมพากไว้เอามาเปิดให้ดูอย่างนี้เลยนะความจริงไม่ควรจะเปิดเลยซ้ำนะแต่ก็ ทำให้ความบันเทิงนะ บังเทิง โอเคนะก็จะบอกว่าคือมันเป็นงานเก่าเราก็ไม่ต้องมาแคร์อะไรมันหรอกฮะคือเราพัฒนาได้อยู่แล้วนะ พวกงานเก่าเนี่ยก็เป็นเอาไว้ดูว่างานเก่างานสมัยเก่าเป็นยังไงก็เราจะได้พัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะพอเรามาเห็นว่างานเรามันดีขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกภูมิใจนะ ก็นะฮะเท่าที่ผมไปดูคลิปใหม่ผมมาผมว่าผมก็พัฒนาไปเยอะเหมือนกันนะ <laughs> หลงตัวเองก็ว่าไม่รู้นะฮะก็ ทำคลิปอะไรมันก็ต้องมีการพัฒนาเกิดขึ้นอยู่แล้วฮะแต่ไอ้คอมิกพวกนี้นี่ ควรจะมาพากย์ต่อดีไหมวะ <laughs> โอเคนะฮะถ้าเกิดอยากให้ทำอีกก็ ขอมาได้นะผมจะได้อายเพิ่มนะ โอเคฮะก็ไม่มีอะไรมากฮะ adios boy แป๊บนึงนะหาตรงที่มันเขาเรียกว่าควรจะเป็นที่เปิดปิดคลิป
What the fuck is this shit, man? You gotta be kidding me. Oh shit, сука, блин, иди нахуй.
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม